<laughs> เดินอุ้มหลับเลยโมลิน โมลินเหนื่อยแล้วลูกแล้วลูก อยู่กับพ่อทั้งวันเล่นเหนื่อยแล้ว อืม ตอนเย็นออกมาดูนกเปล่าไม่ดูแล้ววะ แล้วลูกไม่ดูนกแล้วลูก ดูพระอาทิตย์ตกไหมลูก ไม่ดูแล้ววะลูกหืม โมลินไม่สนใจเลยโมลินจะรับอย่างเดียวเลย <laughs> เจ็บตาเจ็บตา <laughs> โมลินไม่ดูนกแล้วลูก อือหือ <laughs> หลับแล้ว